เชื่อว่าหลายคนคงมีความทรงจำสมัยเด็ก สมัยที่เรายังประทับใจกับอะไรได้โดยง่าย บางคนก็ประทับใจกับวงดนตรีการ์ตูนหรือของเล่น ส่วนตัวผมเองเนี่ยประทับใจกับหนัง หนังในสมัยเด็กก็มีอยู่หลายเรื่องครับ แต่มันมีหนังเรื่องหนึ่งที่ผมชอบมันมากๆเลย ชอบจนติดงอมแงม ชอบจนอยากเข้าไปในโลกของมัน ซึ่งมันก็คืออวตาร สุดยอดหนังแห่งปี 2009 ที่ทำลายทุกสถิติในโลก ด้วยความสวยงามของงานภาพในสมัยนั้นที่ไม่มีใครเทียบติด การสำรวจโลกใหม่ที่ทำให้เราตื่นเต้นไปหมดทุกอย่าง เหมือนครั้งที่เราไปสวนสัตว์ตอนยังเป็นเด็กอยู่ หลังจากนั้นต่อมาผมก็เฝ้ารอภาคต่อมานานแสนนาน รอนานจนแทบจะแก่ตายแล้วทุกวันนี้ 13 ปีต่อมา การรอคอยก็ไม่สูญเปล่า เพราะผู้กำกับเจมส์คาเมรอนได้ปล่อยหนังภาคต่อของอวตารออกมาในชื่อ อวตาร The Way of Water วันนี้ผม pzpeacez ก็ได้ไปสัมผัสมาแล้ว พร้อมเล่าให้ทุกคนฟัง ก่อนจะเริ่มก็ขอเตือนก่อนว่าคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาสำคัญภายในหนัง หากใครที่ยังไม่ได้ดูก็แนะนำให้ไปดูมาก่อนนะครับ เริ่มกันที่ความประทับใจก่อนเลย แน่นอนว่าด้วยความที่ผมติดภาพฝังหัวและรักอวตารค่อนข้างมาก เลยทำให้ตัวหนังเนี่ยได้รับคะแนนพิศวาสไปเต็มๆเลย แต่สำหรับคนดูใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยดูหนังภาคก่อนหรือว่าภาคแรกเนี่ย หนังเรื่องนี้ก็ยังจะเป็นหนังที่คุณให้คะแนนพิศวาสมันเต็มๆอยู่ดี หนังเรื่องนี้จะพาคุณไปสำรวจโลกใหม่ที่มีโครงสร้างคล้ายกับโลกเดิม เพียงแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีสีสันฉูดฉาดและก็สวยบาดตาไปหมดเลย ทั้งการออกแบบสิ่งมีชีวิตและธรรมชาติในเรื่อง ทุกอย่างมันสาดสีเข้าตาจะดึงเอาความสนใจของคุณไปได้ทั้งหมดเลย เนื้อหาในภาคนี้เล่าในพื้นที่ทางทะเล ซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยค่อนข้างชอบพื้นที่ทางทะเลอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันมีสีสันที่สวยงามเนี่ย บวกกับการออกแบบที่ based on ชีววิทยาอยู่บ้าง ทำให้สิ่งมีชีวิตเนี่ยมันคล้ายๆกับโลก แต่ดูสวยและแปลกตากว่า ภาพที่คมชัดไปจนถึงรายละเอียดเล็กๆในทุกๆเฟรม เหมือนผมไปเดินดูอควาเรียมในโลกจริงเลยทีเดียว คือมันสวยจนแทบคิดว่าแม่งถ่ายมาแบบจริงๆเลยด้วยซ้ำ สวยจนไม่คิดว่ามันเป็น CG คือมันตื่นตาตื่นใจไปหมดเลยแบบว่า เฮ้ย นั่นอะไรวะ สวยแท้ คือความรู้สึกวัยเด็กมันย้อนกลับมา มันทำให้ผมเนี่ยได้กลับไปท่องโลกกว้างอีกครั้ง และมันทำให้เราเนี่ยได้รับรู้ถึงความตั้งใจทำและใส่ใจทุกรายละเอียดของทีมงาน คือคุณไม่ต้องคิดอะไรเลยเวลาดูหนังเรื่องนี้ แค่ไปนั่งดู คุณก็มีความสุขแล้ว ช่วงกลางเรื่องที่ผ่อนการเล่าเนื้อเรื่องลง และเน้นโชว์พลังภาพ พี่แกก็ทำได้สุดจนมันกลบความอืดของเนื้อเรื่องไปได้สมิดแบบมิดเลย หนังเรื่องนี้ทำให้ผมประทับใจตั้งแต่ต้นยันจบ เหมือนฝันในวัยเด็กที่มันเป็นจริงครับ แล้วก็มันเกินคาดไปมากๆเลย ทั้งที่ตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าอวตาร2เนี่ย อาจจะเจ๊งซะด้วยซ้ำ คือผมไม่คิดว่ามันจะดี เพราะว่ามัน การเล่าเรื่องอวตาร The Way of Water เนี่ยเน้นการเล่าเรื่องไปที่ความสัมพันธ์ในครอบครัวแบบทุกมิติ รวมไปถึงความแตกต่างในแนวคิดของชนพื้นเมืองและคนต่างถิ่นที่อยากยึดครอง ซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยมนุษย์เราได้เดินทางมายังดาวแพนโดราเพื่อเก็บเกี่ยวทรัพยากร และจะเริ่มยึดครองดวงดาวในอนาคต การยึดครองนั้นกระทำด้วยความรุนแรง และการล่าทรัพยากรก็ทำไปโดยเห็นแต่ผลประโยชน์ ไม่สนใจวงจรชีวิตและวงจรของธรรมชาติ มันเป็นการเล่าเรื่องย้อนความประวัติศาสตร์ในโลกจริงๆของเรา หรือว่าโลกเราในปัจจุบันนี่แหละ ที่เล่าผ่านช่วงยุคล่าอาณานิคมของยุโรป เจมส์คาเมรอนเนี่ยแกเล่นในแง่มุมที่ว่าต่อให้มนุษย์เนี่ยจะพัฒนาเทคโนโลยีไปไกลแสนไกล แต่มนุษยธรรมเนี่ยไม่ได้ดีขึ้นเลย เหมือนในโลกปัจจุบันเลยครับ ซึ่งทั้งสองจุดนี้เล่าออกมาในช่วงเวลาของมันได้อย่างมีค่ามากๆเลย ความรู้สึกของตัวละครที่ใส่เข้ามาร่วมกันก็ทำให้มันไปได้ไกลมากกว่าเดิมอีก คือเป็นอวตารที่นั่งดูแล้วน้ำตาซึม คือหลายฉากเนี่ยมันดึงเอาอารมณ์ออกมาได้สุด มากๆเลย ด้วยความที่พลังนักแสดงอะครับ พลังนักแสดงเขาทำถึงมาก อันนี้ต้องนับถือนักแสดงจริงๆ แต่ตัวหนังนี่มีช่วงที่เนื้อเรื่องเนี่ยมันไม่ไปไหนเลยเกือบ1ชั่วโมง เพราะต้องการให้เราเนี่ยเสพงานภาพอย่างเต็มตา ซึ่งพี่แกก็เล่นทำออกมาซะแบบ หนังเรื่องอื่นนี่คือ กลายเป็นเทเลทับบี้ไปเลยคือ ก่อนหน้านี้ผมดูWakanda Forever นะครับคือหรือคือ Black Panther 2 ฉากใต้น้ำนี่คือ พอมาเทียบกันกับอวตารนี่คือแบบ อะไรเนี่ย งานภาพเนี่ยคือผมไม่มีอะไรจะพูดเลยคือไม่รู้จะพูดยังไง คือมันดีทั้งการจัดแสงมุมกล้อง จังหวะการถ่าย งาน CG เนี่ยขั้นเทพ ที่ผมกล้าพูดได้เลยว่าอีก 5 ปีนะครับ ก็ไม่มีหนังเรื่องไหนที่จะทำได้แบบนี้ นอกจากอวตาร3 ซึ่งก็คือ ภาคต่อของมันเองนั่นแหละ ตัวละครในเรื่องนี้นะครับ โดยเฉพาะฝั่งของพระเอกหรือว่าฝั่งเจคซาลี่เนี่ย ค่อนข้างมีมิติมีปมที่ซับซ้อน ความรู้สึกที่หลากหลายเหมือนกับเป็นมนุษย์จริงๆเลย ในแต่ละตัวละครเนี่ยถูกเล่าออกมาโดยมีความรู้สึกไม่เหมือนกัน ในมุมมองที่แตกต่างกัน แต่เล่าในเวลาพร้อมๆกันทำให้เราเห็นพัฒนาการของตัวละครได้อย่างชัดเจน และสัมผัสมันได้ง่ายมาก คือมันเด่นออกมาเลย ซึ่งตัวละครแต่ละตัวมีเสน่ห์ของมันเอง แต่ตัวละครที่ผมชอบเนี่ยก็จะมีเนทิรีกับคีรี นักแสดงนี่คือปลดปล่อยอารมณ์ของตัวละครออกมาได้แบบโคตรถึงใจ คือจังหวะน่าสงสารแม่งแบบ ไปสุดแบบไปสุดจริงๆอ่ะ สิ่งที่มันทำให้หนังเรื่องนี้มันดี มากๆ ก็คือ นักแสดงนี่แหละครับ คือมันไอเรื่อง CG เรื่องอะไรเนี่ย อันนี้มันเห็นได้ชัดเจนแล้วว่ามันไม่มีใครสู้ได้ มันคือสุดยอด แต่สิ่งที่ทำให้มันสุดยอดมากกว่าเดิมเนี่ย คือนักแสดง นักแสดงเนี่ยผมต้องยอมรับเลยว่าเขาแคสมาแล้วก็เล่นออกมาได้ แบบถึงใจทุกคนเลยเว้ย คือถึงใจนี่คือประมาณว่าเล่นดีมากๆ เล่นเข้าถึงอารมณ์เข้าถึงบทบาททุกอย่าง ทั้งที่เล่นในห้องสี่เหลี่ยมไม่มีอะไรเลย คือผมนับถือนักแสดงมากจริงนะ คือนักแสดงเป็นตัวที่ทำให้หนังเรื่องนี้มันดีมากๆ คือต่อให้บทคุณดีแค่ไหน แต่ว่าถ้านักแสดงคุณเล่นไม่ถึงเนี่ย มันก็ไปไม่ถึง แต่ว่านักแสดงในเนี้ย เขาเล่นถึงในจุดที่เขาควรจะเล่น แล้วก็บางคนเนี่ยคือเล่นได้มากกว่านั้นอีก อย่างเช่นตัวของคีรี ซึ่งคีรีเนี่ยก็คือลูกของดรออกัสตินนะครับ ซึ่งดรออกัสตินเนี่ยตายไปในภาคที่แล้ว แล้วก็คีรีเนี่ยเป็นลูกของดรออกัสติน ซึ่ง somehow นะครับเกิดมายังไงไม่รู้เพราะไม่มีพ่ออยู่ดีก็ท้องแล้วก็ออกมาเป็นคีรี แต่ตัวคีรีเนี่ย คือตัวละครเนี่ยมันมีเสน่ห์ที่แบบ มันน่าดึงดูดแบบน่าค้นหา แล้วก็คือความสงสัยที่อยู่ในตัวละครเนี่ยแล้วก็ปมที่มันขัดแย้งกันนะ อันนี้ผมค่อนข้างชอบเลย ส่วนตัวเนทีรี่เอง อันนี้ปมเรื่องความเป็นแม่เนี่ย อันนี้ต้องยอมใจ คือ โอ้โห แค่เอางี้ คือถ้าสมมติว่าคุณไปดูอะ ทั้งเรื่องนะ คุณแบบไม่ต้องโฟกัสที่เนทีรี่เลย แต่ว่าพอถึงฉากสุดท้ายที่ทุกคนต้องมาสู้กัน เนทีรี่แม่งโดดเด่นออกมาแบบความรู้สึกทุกอย่างมันระเบิดออกมา แล้ว คือฉากนั้นมันแบบ เนทีรี่เนทีรี่เลย คือทุกอย่างเนี่ยมันมาดีหมดนะครับ แต่ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีจุดอ่อนเลย จุดอ่อนของหนังเรื่องนี้เนี่ยคือตัวร้ายในเรื่องครับ คือมันไม่ค่อยมีความชัดเจนหรืออะไรสื่อออกมามากขนาดนั้น ค่อนข้างที่จะออกแนวว่างเปล่า เป็นแค่ตัวเสริมที่ทำให้ตัวเองเนี่ยแสดงพลังของเนื้อเรื่องออกมาเฉยๆ จับโฟกัสไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ในตัวร้ายนะ มันเลยเป็นจุดที่ด่างพร้อยอยู่บ้าง แต่ว่าไม่ถึงกับแย่ เพราะมันก็ทำหน้าที่ของมันในเนื้อเรื่องได้ดีแล้วนะครับ สำหรับ Avatar The Way of Water ผม pzpeacez ให้คะแนนอยู่ที่ 8.5 แต่ว่าให้คะแนนความชอบอยู่ที่ 100 ล้านครับ ชอบแบบชอบ ก่อนจากกันก็ขอถามคุณผู้ชมหน่อยครับว่าคุณชอบอะไรใน Avatar The Way of Water วันนี้ก็ ขอลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดสมัครสมาชิกและ Super Chat เพื่อสนับสนุนผมโดยตรง วันนี้ก็ขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ